มาฟังช่วงทดสอบระบบเสียงนะครับของ นิวแม็ก จิรัญญาภาพยนตร์กันนะครับ อยู่ในช่วงของการ เช็คความถูกต้อง นะครับ เพื่อให้เสียงนั้น ออกครบทุกดอกทุก ความถี่นะครับผม สวัสดีครับผม ไปไปที่ ที่ไหน กระซังเล็ก
ทดสอบ เจ็ด เจ็ด one two ทดสอบ เจ็ดเจ็ด เจ็ด one two three four five เจ็ด one เจ็ด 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 one two เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ด one two เจ็ด one two three one two.
เสียงจากทีมงานของนิวแม็กจิริยาภาพยนตร์นะฮะจากบ้านสโนตำบลบ้านยาง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กลับมารับใช้อีกวาระหนึ่งหนึ่งปีครั้งหนึ่งกับจิรัญญาภาพยนตร์นะฮะ มีงานมีการสอบถามกันได้ครับ บางท่านโน้หน่วยใหญ่หน่วยละออสงสัยแพงไม่ใช่ครับ เราราคารากหญ้าเราราคาหนังจอเล็กครับ จากสำนักงานบ้านสโนตำบลบ้านยาง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อยู่ในช่วง check sound ในช่วงนี้นะฮะ ก็ถือโอกาสกราบนมัสการขอบพระคุณทางท่านเจ้าอาวาส ทางหลวงพี่หลวงเนน ทุกๆรูปนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ชาวสนวนในกันด้วยครับที่ให้เกียรติการต้อนรับทีมงานของนิวแมนจริยาภาพยนตร์ได้มีโอกาสกลับมารับใช้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ชมชุดขนาดกลางนะฮะเกือบกลางไม่ใช่กลางเกือบกลางนะฮะ ชุดใหญ่วันที่สิบห้า วันที่สิบหก วันที่สิบเจ็ดสามวันสามคืนครับที่วัดโคกเหล็กตำบลโคกเหล็กนะครับอำเภอเวราน ในงานพระธาตุเพลิงศพหลวงปู่เหมานะฮะ นั้นชมชุดใหญ่นะครับ วันนี้เป็นงานแก้บนนะฮะ ของคุณพี่สมหมาย ของคุณพี่สมชาติ พันอากาศนะฮะแล้วก็ตระกูลกันรำด้วยนะฮะ วันนี้เสียงอาจจะแผ่วนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าปกติแล้วเราลากเครื่องปั่นนะฮะไปตลอดนะฮะวันนี้ทางเจ้าภาพตกลงให้ใช้ไฟฟ้า ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะฮะขอมันดังเหมือนวิทยุธานินสี่ทางก็พอละ แล้วปีนี้นะฮะไปหกเจ็ดนะฮะเดือนเมษายนนะครับ วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเมษายน วัดระหารไร่หลวงปู่ทิม จังหวัดระยองนะฮะ สองคืนนะฮะในระบบจอ ยี่สิบแปด เมตรครับ